สวัสดีครับ ผมก๊อตที่ปรึกษาการขายมาสด้าราชาโคราชติดตลาดประปานะครับ วันนี้เดี๋ยวก๊อตพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมกับกระบะสายพันธุ์แก่งของเรานะครับ เป็น BT ห้าสิบ สี่ ประตูนะครับ หนึ่งจุดเก้า S Hi-Racer สีขาวนะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมว่ามีออปชันตัวไหนน่าใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น BT ห้าสิบ ตัว สี่ ประตูนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับซึ่งรุ่นนี้ทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีมากๆเลยนะครับอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูโฉมหน้าของตัว สี่ ประตูรุ่นนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะออกแบบเหมือนรถเก๋งเลยนะครับเหมือน เอส ยู วี นะครับทำให้กระบะของ BT ห้าสิบ เนี่ยหรือ Mazda เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น รถกระบะที่หน้าสวยนะครับนะครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็น แอล อี ดี Projector นะครับเป็นแบบกระบอกสูบเหมือนรถเก๋งเลยนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว สี่ ประตูนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับด้านข้างจะมากับพร้อมกับล้อแม็กนะครับขอบ สิบแปด นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับซึ่งถือว่าเป็นเหมาะสมกับรถ สี่ ประตูนะครับด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีสีดำพลาสติกตัดนะครับ ซึ่งรุ่น สี่ ประตูเนี่ยก็ถ้าเป็นรุ่น S นะครับเริ่มต้นรุ่น S ก็มีจะมีบันไดข้างมาแล้วนะครับมือเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็กดที่ปุ่ม Smart Keyless เพื่อปลดล็อกจากตัวรถได้เลยนะครับเปิดง่ายๆนะครับแบบนี้ มาส่วนของด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังนะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับเซ็นเซอร์กะระยะถึง สี่ จุดนะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับที่อยู่ตรงมือเปิดด้านท้ายนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น สี่ ประตูก็จะส่งมอบ ตอนเที่ยงนี้นะครับก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูก่อนนะครับรุ่นนี้ติดกระบะ liner มาแล้วนะครับเป็นของแท้จากศูนย์ Mazda เลยนะครับมีโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันต่อนะครับ ภายในของรุ่น สี่ ประตูคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับนี่เก็บงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีมัลติฟังก์ชันนะครับด้านซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะครับซึ่งรุ่นนี้ด้านขวามือของพวงมาลัยก็จะเป็นอ่า cruise control นะครับหรือตัวตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับสามารถเซตได้นะครับที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับก็มีถึงเกียร์ หก เลยแล้วก็มีเกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์เหมือน Isuzu นะครับเกียร์หรือว่าระบบการตกแต่งก็จะคล้ายๆ Isuzu นะครับรุ่นนี้ให้หน้าจอกลางที่ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับแอร์นะครับเพิ่มความเย็นปรับลดความเย็นได้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของความกว้างนะครับก็จะค่อนข้างนั่งได้สบายนะครับเบาะรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่น S จะเป็นเบาะผ้านะครับตกแต่งสีดำสลับกับเทานะครับให้ความสวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีมือจับนะครับสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกแล้วก็นั่งได้อย่างกว้างมากๆนะครับแอร์ด้านหลังมีให้แล้วนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ นี่ตรงกลางก็จริงๆจะมีที่พักแขนนะครับซึ่งตัวนี้รถ เตรียมส่งมอบก็เลยไม่ได้แกะในส่วนของตัวถุงพลาสติกนะครับก็สามารถวางแก้วได้นะครับจากที่พักแขนด้านหลังได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ในส่วนของภายในนะครับจะค่อนข้างหรูหรานะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับก็ก็เอามารีวิวคร่าวๆนะครับก่อนส่งมอบให้นะครับในส่วนของฟิล์มก็ติดในส่วนความเข้มหกสิบรอบคันนะครับเป็นของ สาม เอ็ม ราคารถรุ่นนี้นะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับตอนนี้ลดพิเศษจาก แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับเหลือเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้รถในสต็อกก็พอมีรถพร้อมส่งมอบนะครับแต่เหลือไม่เยอะแล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักข้อความก็มาได้เลยนะครับเดี๋ยวก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับหรืออยากมาดูรถจริงได้ที่ มาสด้าราชาโคราชนะครับติดตลาดประปาใกล้ๆ ไอ ที นะครับหรือว่าตรงข้ามวัดปกของเรานั่นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ